นอกประจำการนะครับ ประการที่สอง ที่เคยมีปัญหาสมัยที่ไปสอนเลื่อนยศเลื่อนฐานะ ถามว่า ผมเป็นว่าที่ร้อยตรีเนี่ยนะ ติดยศว่าที่ร้อยตรีแต่งชุดขาวหรือชุดปกติเนี่ย เครื่องแถบเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ย ของผมเนี่ย ปกติผมรับราชการเป็น อาจารย์ระดับ7นะ ผมจะใช้แถบเครื่องราชระดับ7มา ประดับกับชุดเครื่องแบบทหารซึ่งติดร้อยตรีได้ไหม
ไม่ได้
นี่เป็นจุดสอง
ได้ไหม
ผมติดร้อยตรีแต่ผมไม่เคยได้รับเครื่องราช แต่ผมจะมาติดเครื่องราชแบบข้าราชการทหารร้อยตรีได้ไหม นี่คือสองประเด็นที่เคยได้รับคำถามมา ประเด็นแรกก่อน หลักการมีอยู่ว่ายศกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์แยกกัน
โอ้
ยศนี่ทางไหน กระทรวงกลาโหมเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ย
สำนักพระราชวัง
สำนักพระราชวังให้มาฉะนั้นถ้าท่านเป็นว่าที่ร้อยตรีแต่ท่านรับราชการ C7 ท่านก็สามารถติด แถบเครื่องราช C7 ของท่านได้ นะครับแต่ในกรณีตรงข้ามถ้าท่านเป็นว่าที่ร้อยตรี แต่ท่านไม่เคยได้รับเครื่องราช ท่านจะติดแถบเครื่องราชอย่างร้อยตรีเขาได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับอันนี้เข้าใจนะครับเครื่องราชกับยศแยกกันเมื่อเวลามาแต่งก็สามารถนะครับดูตามที่เราได้อยู่นะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่เราจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยและนก นะฮะบางคนติดหน่วยนะ จริงๆก็ไม่ถูกนะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรส่วนใหญ่นะ เรื่องของกระบี่